สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Man Bike ครับผมผมวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวจักรยาน MERIDA REACTO ห้าร้อย ครับผม ถามว่าทำไมต้องใส่หมวกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแนวอาออกแนวป่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสีเขียวมันแบบเรืองลายตาเหลือเกิน รู้สึกว่าเมื่อกี้มีคนโอนเงินเข้าเดี๋ยวเราผมไปเช็คแบบคู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลูกค้าโอนเงินเข้ามานะครับ ใช่หรือเปล่า อ่ะโอเค ลูกค้าโอนเงินเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบทำอะไรต่อนะครับ โอเคจริงๆแล้วอ่ะโอเค เรามารีวิวกันเลย จริงๆแล้วสองคันเนี้ยนะครับ มีคนจองมัดจำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเรามาพูดถึง MERIDA REACTO สองคันนี้นะ คันนู้นอาจจะเห็นในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ก็เอามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเฟรมอลูนะครับผม เฟรมอลูของเขาเนี่ย ตัวนี้เป็น REACTO ห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยจะเป็นชุดขับ Ultegra นะครับ ก็ถามว่า Ultegra ครบไหมตัวนี้ไม่ครบนะขาดแค่ก้ามเบรกนะครับ แล้วก็ขาดจาน แต่ว่าพูดถึงความสมรรถนะในการเปลี่ยนเกียร์หรือการกดเบรกเนี่ยก็ไม่มีผลนะครับ บอกอย่างนี้เลยไม่มีผลนะครับ อ่าตัวนี้จะมาเป็นเฟรมอลูสำหรับเฟรมอลูเนี่ยถามว่า ลักษณะการใช้ใช้ยังไงนะครับ ก็ ไม่ไปไต่เขาแล้วกัน ไม่ไปขึ้นเขาหนักๆนะ ผมว่าถ้าเป็นคันนี้ขึ้นเขานะ มีแบบแฮะแฮะแฮะหอบแน่นอนอ่ะ คือแบบปั่นไปถอยหลังปั่นไปถอยหลังนะ อ่า ซึ่งแนะนำเป็นปั่นทางลาบ ปั่นสุวรรณภูมิ ปั่นสนาม ปั่นออกกำลังกาย ปั่นแบบทางลาบอะไม่มีไม่มีเนินซึมไม่มีขึ้นเขาอะคันนี้ผมว่า ตอบโจทย์ เพราะว่าหนึ่งลดน้ำหนักอ่าค่อนข้างเยอะไหมมันก็อยู่ที่ประมาณเก้านิดๆนะครับอ่าเก้านิดๆเนี่ยมันค่อนข้างจะมีแรงเฉื่อยแรงไหลได้ดีแล้วก็พุ่งนะครับ แล้วก็ stick ได้ดีคือแบบกดเป็นมา มันแบบมันแบบเนี้ยปุ๊บปุ๊บแบบพุ่งพุ่งพุ่งอะนะแล้วด้วยเปรียบกับได้เกียร์ของ Ultegra Ultegra คือแบบกดอะแล้วมันค่อนข้าง smooth ครับไม่มีล้อรอบไม่มีกระตุกนะครับแบบ smooth เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะครับ Ultegra ของเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อีกคันหนึ่งนะ แถมคันเนี้ยราคาโคตรถูกอะบอกให้สองหมื่นนิดๆอะได้ไปแล้วอะเรามาดูสภาพกันไหมอะมาเราไปดูกัน ไฟนี่ อ่า Ultegra เนี่ยสองหมื่นนิดๆอะคุณผู้ชมครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบอะครับผมคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับมีที่ไหนอะครับผมว่าไม่มีแล้วนะผมว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับแบบอยู่ครบแบบเนี้ยครับแล้วมึงทำไมต้องใส่หมวกพลุงพลังด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะโอเคต่อมาดูตัวเฟรมครับโอ้โห คือแบบ เข้าร้านมือหนึ่งไหมถ้าแบบเนี้ยต้องเข้าร้านมือหนึ่งนะไม่ใช่แบบนี้นะเออแบบมือสองญี่ปุ่นก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะอ่ะมาดูที่ขาจาน โอ้โห ท่านผู้ชมครับ พลาสติกยังอยู่อะครับราคาสองหมื่นต้นๆนะผมบอกเท่านี้สองหมื่นต้นๆนะพลาสติกยังอยู่อะครับอ่ะขาจานมาพร้อมกับขาจาน S อ่าขาจานไหนวะ ขาจานไหนวะอ่านยังไงวะเนี่ย หาก่อน อ่านแนวไหนวะเนี่ย เอฟ เอส เอ โอเค เอฟ เอส เอ นะครับผมมากับห้าสิบสอง สามสิบหก ห้าสิบสอง สามสิบหกนี่ถือว่าใหญ่นะ ก็ถือว่าแบบปกติแล้ว standard อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบ สามสิบหก โอ้ลูกค้าโทรมา โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่าครับโอนแล้วอ่าใช่ได้ครับเดี๋ยวพี่ส่งอ่าที่อยู่มาได้เลยครับเดี๋ยวผมประกอบคืนนี้เลยแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูเลยครับ อ่าได้ ได้ครับเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้ดูว่าถอดประกอบลงกล่องได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมมีอ่าขาติดน้ำบันไดอันนี้มีแถมขาตั้งให้ด้วยเป็นขาตั้งติดตัวรถอ่ะ ได้ครับได้ครับครับ อ่ามันเป็นขาตั้งติดรถอยู่แล้วอะครับพร้อมเลยใช่ครับผมใช่ครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้ว ครับ ไม่ ไม่ไม่มีพี่ต้องซื้อเพิ่มครับพี่อยากได้ไมค์แบบไหนเอ่ย อ๋ออ่าฮะไม่พี่เอาแบบมีสายหรือไม่มีสายเอ่ย อ่าเอาแบบมีสายใช่ไหมครับ เอาไร้สายดีกว่าถ้าไร้สายคือจะสะอาดสะอ้านกว่าดูแบบไม่ไม่รกรุงรัง ใช่ครับใช่ใช่ถ้าถ้ามีสายถ้าไร้สายจะดีกว่า ใช่ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูให้ว่าไร้สายมันเท่าไหร่ อ่าผมมีเป็นกล่องของใหม่อะครับพี่ ใช่ อ่าอ่าอ่าได้ครับของผมมันจะอยู่ที่อ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่จะได้เทียบราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณพัน พันสองป่ะพันสอง อ่าของผมน่าจะถูกกว่าเพราะผมเน้นขายถูกอะครับ ใช่ใช่ผมผมน่าจะขายถูกกว่าโอเค อ่าพันสองครับพันสองห้าสิบติดได้ครับพี่ ใช่ติดได้ครับ อ่าใช่ครับผมใช่ครับเดี๋ยวพี่ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเพราะเป็นไม้ไร้สายครับเดี๋ยวพี่ใส่ล้อไปก็ปั่นได้เลย ใช่ครับโอเค อ่าพันสองห้าสิบครับผม ได้ ได้ครับครับสวัสดีครับครับครับได้ครับได้ครับได้ครับสวัสดีครับ เฮ้ยชบมาแล้วครับผมเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาครับก็ซื้อรถตัว Merida Mesh อ่าสี่สิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตระกูล Merida เหมือนกันนะครับแต่เป็นเสือภูเขานะโอเคแล้วก็ติดไมค์ด้วยนะพร้อมเราพร้อมจะส่งให้เลยประมาณนี้มาคันนี้ขาจาน เอส เอฟ เอ ห้าสิบ สามสิบหก จริงๆแล้วรถ standard ทั่วๆไปครับจะเป็นอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ ห้าสิบ สามสิบสี่ นะโอเคแต่คันนี้ห้าสิบ สามสิบหกถือว่า ต้องแบบผมว่าถ้าเป็นผมอะผมก็เลือกใช้สามสิบสองนะเพราะมันเหมือนกับมี มีอะไรเสริมอะเหมือนกับมีมีดพกอยู่ข้างหลังอะแล้วแบบมาดิถ้าถ้ากดก็ก็พร้อมกดอะอะไรแบบนี้เออนะครับห้าสิบสองจะดีกว่านะโอเคส่วนข้างหลังโอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ Ultegra หกพันแปดร้อย นะครับเป็นรหัส หกพันแปดร้อย นะชื่อรุ่นเขานะครับ ใหม่ๆอ่ะซึ่งแบบพลาสติกยังอยู่อ่ะเนี่ยราคาหมื่นต้นๆนะครับท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับถ้าคุณไม่เชื่อคุณไปกดตามติดตามที่เพจนะแล้วก็ติดตามดูมันจะมีรถสวยๆเข้ามาเรื่อยๆแนะนำว่าอืมรถสวยได้คุณภาพดีอย่างเงี้ยอ่ะมันก็มามาแล้วก็ไปเลยผมบอกให้อย่างเช่นคันนี้ไปแล้วนะครับมาแล้วก็ไปเลยถ้าคุณถูกใจคุณรีบซื้อเลยแต่ถ้าเจอรถสภาพไม่สวยเนี่ยราคามันจะถูกครับคุณก็ได้ของถูกประมาณนั้นนะก็แล้วแต่เลือกเอาอยากได้รถสวยหรืออยากได้รถดีหรืออยากได้รถถูกอะไรประมาณนี้มาพร้อมกับเฟืองสิบเอ็ด สามสิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบแปดโอเคตัวนี้สิบเอ็ด ยี่สิบแปดโซ่เงินนะครับผมตีนสับจานก็ Ultegra นะตัวนี้เป็นไซส์ S อยู่ตรงนี้นะไซส์ S ประมาณไซส์ห้าสิบนะครับนี่เฟรมเป็นอลูมิเนียมนะครับ เอ แอล หกศูนย์หกหก นะครับประมาณนี้เฟรมตัวนี้ข้างหน้าน่าจะเป็นตัวคาร์บอนแล้วนะครับโอเคล้อก็เป็นล้อ Merida นะครับถามว่าสองคันนี้แตกต่างกันยังไงแตกต่างกันที่เฟรมแล้วก็ชุดขับนิดหน่อยส่วนดีไซน์ล้ออย่างเงี้ยจะเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นผมว่าสองคันนี้ต่างกันที่ประมาณหนึ่งโลนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้วไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อคาร์บอนเนี่ยก็จะลงมาอีกนะประมาณโลหนึ่งอะล้อเนี่ยผมจำไม่ผิดนะประมาณโลหนึ่งมาพร้อมกับเฟรมซ่อนสายซึ่งแบบสวยอะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็สวยคันนู้นก็สวยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ ไม่ติดเป็นคันนี้หรือสองคันนี้เพราะว่ามีลูกค้าต่างชาติโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากติดตามที่เพจได้นะครับ Center Use Bike นะโอเคเราจะจัดส่งรถสวยๆให้ลูกค้าทุกท่านบ๊ายบายฝากติดตามเนี่ยกดช่อง YouTube ด้วยจะได้ผู้ติดตามยอดขึ้นเยอะๆนะครับขอบคุณครับผมแล้วคอมเมนต์ถามได้เข้าไปที่เพจเราก็ได้หรือว่าจะเป็น ไลน์เราก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์ก็ได้นะครับบ๊ายบาย